กินโยเกิร์ตเป็นแก้วก็เหมือนกัน
อืม
แม่ซื้อโยเกิร์ตมาไว้ให้กินเองแต่มันหก ไม่ถึงปากสักที เลยรำคาญจับป้อนจับ มันไม่กินสักทีไง มดก็ขึ้น
ใครใครอยู่ในนั้น ใครอยู่ในนั้น อ่ะเป่าก่อนฟู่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 ก่อนฟู่ฟู่เป่าไปไหมเป่า
เป่าไม่เป็น สอนให้เป่าแล้วมองเป่าไม่เป็นนะ
อ่ะอ่ะก็ อืม
ช้อนที่ห้องแบบมันใหญ่มันไม่มีช้อนเล็กอย่างนี้ไง
อ่ะเหรอ
เออปุกปากก็ปาก
<laughs> อ้าวจับพุงไว้เคส
พุงพี่เอสมีน้องแน่ๆเลย
<laughs>
น้องอะไร
น้องอูแออูแอ น้องพี่เกด แขนพี่เกดกับแขนน้องนันอะไรใหญ่กว่าเนี่ยใครจะใหญ่กว่ากันเนี่ย
สู้กันสู้กัน
ฮะ ดูแขนน้องนันมันไม่ใช่นะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ยืด
เดี๋ยวก็เป็นสาวผอมแน่
อืมเดี๋ยวเป็น
จะได้สวยไม่ต้องอ้วนแบบนี้เนาะน้องนันเนาะ ใส่ชุดสวยๆแบบเมื่อก่อน
ตัด กบกบ
เดี๋ยวก็ผอมน้องนันนั่นน่ะ
กรอบกรอบนี่ไงกรอบกรอบไก่กรอบกรอบ
ปวดท้องอ่ะมียาไหม มีได้
จับแปรงฟันร้อง
<laughs>
เดี๋ยวลองแปรงฟันที่นี่
กินยาสีฟันหมด ร้อง
อืมอ้ำอ้ำ
กินยาสีฟันหมด
หมดยัง
ดำดำนี่คืออะไร
ดำดำเป็น
มันไหม้นิดหน่อย
ไม่ใช่เป็นเลือดมันเลือดไก่
อีไม่น่ากินเลย
ก็กินตรงที่ไม่มีเลือดสิลูก
ต้องแกะเลือดออกสิแม่
ก็หนูก็